วันนี้เบรกแรกนะวันนี้ก็จะมาย้ำเรื่องของสิทธิ์บัตรทองแล้วกรณีที่ติดเชื้อโควิดนั้นจะใช้สิทธิ์อย่างไรนะท่านผู้ชมครับมาดูครับอย่างที่ภาครัฐย้ำเสมอนะเมื่อมีการเปลี่ยนผ่านโควิด -19 จากโรคระบาดไปสู่โรคประจำถิ่นสิทธิ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะบัตรทองข้าราชการประกันสังคมทั้ง3อย่างนี้ก็ยังคงรักษาฟรีอยู่นั่นแหละท่านไปใช้บัตรทองนั่นก็ไม่ต้องจ่ายเงินข้าราชการก็เบิกได้อยู่แล้วนะครับประกันสังคมก็ไม่ต้องจ่ายก่อนก็ฟรีอยู่ดีแหละนะครับแต่กรณีบัตรทองเนี่ยนะครับเขาบอกอย่างแรกก่อนเลยสามารถตรวจ ATK ฟรีเข้าไปในแอปเป๋าตังจะมีนะครับให้เราไปเบิก ATK ได้ฟรีก็ไปได้เลยตามคลินิกที่เขาเข้าร่วมโครงการกับแอปเป๋าตังเนี่ยนะหรือจะไปที่หน่วยบริการก็ได้นะครับตามท้องถิ่นตามพื้นที่ต่างๆและถ้าตรวจแล้วนะครับ1ขีดโอ้โหดีใจไม่ติดโควิดนะครับและนะครับถ้าไม่ติดแล้วแต่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงหมายความว่าไปใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อก็ยังคงต้องกักตัว5+5 กักตัว5สังเกตอาการ5กักตัวคือต้องไปอยู่คนเดียวเลยในบ้านในอะไรก็แล้วแต่ต้องมีห้องส่วนตัวนะครับมีญาติคอยมาให้อาหารต่างๆเนี่ยนะครับกักตัวแยกจากคนอื่นเด็ดขาด5วันพอวันที่5ปิ๊งนะฮะก็ตรวจ ATK อีกรอบถ้ายังไม่ติดอยู่ก็เข้าสู่การสังเกตอาการก็คือสามารถไปทำงานได้ละเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแยกสัดส่วนจากคนอื่นก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงขนส่งโดยสารสาธารณะรถเมล์รถทัวร์รถไฟฟ้าที่มีผู้คนเยอะๆอันนี้ก็ต้องเลี่ยงก่อนเพราะมันอยู่ในช่วงสังเกตอาการพอถึงวันที่10ตรวจอีกครั้งยัง1ขีดอยู่ก็แสดงไม่ติดเชื้อแน่นอนทีนี้ก็สบายปัจจุบันน่ะมีบางสูตรก็เป็น7+3นะก็คือกักตัว7สังเกตอาการ3นะก็จะมีทั้ง5+5หรือ7+3นะครับแต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งตรวจ ATK ปิ๊งนะครับออกมา2ขีดอันนี้ก็ติดโควิดแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีอยู่3รูปแบบก็คือเจอแจกจบอันนี้คือลักษณะผู้ป่วยนอกไม่ได้หมายความว่าคุณหมอจะทิ้งไปเลยไม่ใช่นะเราก็อยู่ในความดูแลอยู่ในระบบการรักษานี่แหละแต่เป็นผู้ป่วยนอกมาดูอาการนะมารักษาอาการที่บ้านภายใต้การรับยาอะไรต่างๆนี่กลุ่มแรกเจอแจกจบกลุ่มเสี่ยง608อันนี้คือกลุ่มที่ภาครัฐให้ความสำคัญเพราะเวลาติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยกลุ่มนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียชีวิตมากกว่ากลุ่มอื่นนะฮะและกลุ่มคือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีอาการหนักแล้วนะครับย้ำสิทธิ์บัตรทองเมื่อตรวจ ATK 2ขีดจะมีอยู่3กลุ่มนะดูทีละกลุ่มเลยเจอแจกจบอันนี้เราได้ยินบ่อยนะครับท่านผู้ชมครับคือลักษณะผู้ป่วยนอกนะครับถ้าจะเป็นลักษณะนี้หมายความว่าตรวจ ATK 2ขีดก็ไปที่หน่วยบริการปฐมภูมิด้านสาธารณสุขจะโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลอะไรก็แล้วแต่ครับรพสตเนี่ยก็ไปได้นะครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะจ่ายยาเจอแจกจบนี่แหละนำเข้าสู่ระบบเป็นผู้ป่วยนอกนะครับให้อุปกรณ์ตามแต่อาการและก็ไปกักตัวที่บ้านหรือตอนนี้หลายคนทำแบบนี้ก็ประสานร้านขายยาคลินิกที่เข้าร่วมโครงการเจอแจกจบนะครับเข้าไปมันสามารถที่จะไป search ดูได้นะครับว่าร้านขายยาที่ใกล้บ้านเราเนี่ยนะครับมีร้านไหนบ้างและเข้าร่วมโครงการเจอแจกจบก็ไปรับยาเลยรับยาและแนะนำรับคำแนะนำการใช้ยาจากเภสัชหลังนั้นก็นะครับไปกักตัว รักษาอาการที่บ้านได้แพทย์เขาก็จะดูอย่างใกล้ชิดนะสอบถามโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลภายใน48ชั่วโมงถ้าอุณหภูมิขึ้นสูงเข้าสู่ภาวะวิกฤตเขาก็จะรถมารับแต่ถ้ายังไม่มีอาการอยู่เนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนี้แหละครับต่อมาครับกลุ่มต่อมาคือกลุ่มเสี่ยงละ608ก็อย่างที่ย้ำนะครับก็คือคนที่อายุ60ปีขึ้นไป8ก็ย่อมาจากคือ7ผู้ป่วย7โรคเรื้อรังบวก1ก็คือสตรีมีครรภ์กลุ่ม608นี้แน่นอนเป็นกลุ่มเสี่ยงณปัจจุบันผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิดในแต่ละวันเนี่ยเกินร้อยละ90ก็คือกลุ่มนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มนี้ติดเชื้อโควิดใช้สิทธิ์บัตรทองก็เข้าสู่รับการรักษาของแพทย์คือต้องไปโรงพยาบาลเลยแพทย์ก็จะวินิจฉัยอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ละว่าจะรักษาอย่างไรนี่ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันไม่ว่าจะรักษาไงก็แล้วแต่จะรักษาที่โรงพยาบาลหรือเอ๊ะแพทย์บอกอาการก็ไม่รุนแรงไม่มีอาการใดๆเชื้อไม่ลงปอดจะส่งตัวมารักษาที่บ้านก็แล้วแต่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกันนี่คือกรณีกลุ่มเสี่ยงกรณีต่อมาครับท่านผู้ชมครับเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเขาจะมีอาการอยู่ประมาณ6รูปแบบนะแต่ล่าสุดเนี่ยก็สรุปมาเลยหอบเหนื่อยมากพูดเริ่มไม่เป็นประโยคแล้วแน่นหน้าอกหายใจแล้วยิ่งเจ็บหน้าอกมีอาการปอดอักเสบอ่อนเพลียซึมเริ่มที่จะแบบพูดไม่รู้เรื่องพูดเป็นคำยาวๆไม่ได้เพราะเหนื่อยแล้วก็อาจจะใกล้หมดสติเพราะหายใจไม่ออกที่สำคัญจะมีไข้สูงเกิน39องศาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิน24ชั่วโมงด้วยและค่าออกซิเจนต่ำกว่า 94% โดยปกติคนเราก็จะอยู่ที่ 98 99 กรณีนี้คือผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับก็จะใช้สิทธิ์ UCEP ที่ว่าเนี่ยนะท่านผู้ชมครับก็เป็นสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินจากโควิดที่ว่านี่แหละนะก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ UCEP คือสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ทุกโรงพยาบาลใกล้บ้านเลยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนได้หมดถ้าป่วยโควิดแล้วอาการวิกฤตรุนแรงใช้สิทธิ์ได้หมดเลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเขาจะรักษาจนพ้นวิกฤตนะครับหรือจนสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยไปยังโรงพยาบาลอื่นก็ได้นะครับแต่ต้องไม่เกิน72ชั่วโมงนะก็คือไม่เกิน3วันนี่คือ UCEP นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะกลุ่มทั่วๆไปเจอแจกจบหรือจะเป็นกลุ่ม608นะครับหรือจะป่วยวิกฤตฉุกเฉินนะครับสิทธิ์ UCEP ที่สำคัญใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับสิทธิ์ของท่านนะไม่ว่าจะเป็นบัตรทองนะครับสิทธิ์ข้าราชการประกันสังคมสปสช.นี้เขาดูแลหมดแหละก็1330แต่สปสช.เขาเตือนมาหน่อยว่าจริงๆแล้วเวลาติดเชื้อโควิดไม่ต้องโทรมาแจ้งที่1330ก็ได้เพราะอะไรครับเพราะคนที่โทรมาเยอะเพราะฉะนั้นคนติดเชื้อโควิดเนี่ยไม่ต้องโทรแจ้งก็ได้นะก็อย่างที่บอกครับท่านก็ใช้สิทธิ์ของท่านเลยเจอแจกจบท่านจะไปโรงพยาบาลหรือจะไปคลินิกที่เข้าร่วมโครงการเขาก็จะมีการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบอยู่แล้วเป็นกลุ่ม608ยังไงท่านก็ต้องไปโรงพยาบาลเขาก็กรอกข้อมูลอยู่แล้ว UCEP ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องโทรไปแจ้ง130เนี่ยผมติดโควิดแล้วครับแต่โทรไปได้ถ้าเกิดสอบถามรายละเอียดการจะใช้สิทธิ์ต่างๆหรือประสานหาเตียงพูดง่ายๆว่าโทรไปในกรณีที่เดือดร้อนสายไม่ได้ว่างไงแต่ถ้าไม่มีอะไรก็โทร1330เนี่ยเดี๋ยวสายไม่ว่างเอาแบบคนที่แบบมีปัญหาจริงเดือดร้อนจริงโทร 1330 นะครับเขาก็จะได้ให้คำตอบท่านได้นะครับนี่นะฮะสิทธิ์บัตรทองสำหรับรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ณปัจจุบันก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่หลักประมาณ 2,000 2,000 นี่แหละ แล้วก็คาดการณ์ว่าเดือนกันยายนอาจจะเป็นการพีคในระลอกเล็กๆนะ small wave เนี่ยนะท่านผู้ชมครับสักประมาณวันละ 4,000 คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดใหญ่กรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดที่เน้นเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ต่างๆได้ย้ำว่าแม้จะเปลี่ยนผ่านโควิด -19 ไปสู่โรคประจำถิ่นแล้วสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ข้าราชการสิทธิ์ประกันสังคมก็รักษาฟรีอยู่ดีนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับ